หน่วย อาหารดีมีประโยชน์
สวัสดีค่ะ พบกับครูฝนอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วย อาหารดีมีประโยชน์ค่ะ เรื่องอาหารหลักห้าหมู่ แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้กัน ครูฝนมีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆได้ขยับร่างกายตามกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
อาหารหลักห้าหมู่ของไทยทุกคนจำไว้ อย่าได้แปรผัน หมู่หนึ่งคือเนื้อนมไข่ถั่วเมล็ดช่วยให้เติบโตแข็งขัน หมู่สองข้าวแป้งเผือกมัน และน้ำตาลจะให้พลัง หมู่สามกินผักต่างๆสีเขียวเหลืองบ้างมีวิตามิน หมู่สี่กินผลไม้สารอาหารมากมายกินเป็นนาจิน หมู่ห้าอย่าได้ลืมกินไขมันทั้งสิ้นให้อบอุ่นร่างกาย ไขมันทั้งสิ้นให้อบอุ่นร่างกาย อาหารหลักห้าหมู่ของไทยทุกคนจำไว้ อย่าได้แปรผัน หมู่หนึ่งคือเนื้อนมไข่ถั่วเมล็ดช่วยให้เติบโตแข็งขัน หมู่สองข้าวแป้งเผือกมัน และน้ำตาลจะให้พลัง หมู่สามกินผักต่างๆสีเขียวเหลืองบ้างมีวิตามิน หมู่สี่กินผลไม้สารอาหารมากมายกินเป็นนาจิน หมู่ห้าอย่าได้ลืมกินไขมันทั้งสิ้นให้อบอุ่นร่างกาย ไขมันทั้งสิ้นให้อบอุ่นร่างกาย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เพลงสนุกไหมคะ เด็กๆได้เต้นตามกันหรือเปล่า ต่อไปนะคะ เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับอาหารหลักห้าหมู่นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
อาหารหลักห้าหมู่ อาหารหมู่ที่หนึ่งคือโปรตีน คืออาหารประเภทเนื้อสัตว์ นม ไข่ และถั่วต่างๆ ประโยชน์ของสารอาหารหมู่ที่หนึ่ง โปรตีนเป็นสารอาหารที่มีความจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของร่างกาย เพราะร่างกายนำโปรตีนไปซ่อมแซมเนื้อเยื่อในส่วนที่สึกหรออยู่ทุกวัน อาหารหมู่ที่สองคือคาร์โบไฮเดรต มีมากในข้าว น้ำตาล แป้ง มัน และเผือก ประโยชน์ของสารอาหารหมู่ที่สอง มีความจำเป็นต่อการเผาผลาญไขมันในร่างกาย ให้เป็นไปตามปกติ มีความสำคัญต่อการทำงานของสมอง อาหารหมู่ที่สาม วิตามิน มีอยู่ในผลไม้และผักต่างๆ ที่สามารถนำมารับประทานได้โดยไม่ก่อให้เกิดอันตราย ประโยชน์ของสารอาหารหมู่ที่สามคือ ช่วยในการมองเห็นของดวงตา โดยเฉพาะในสถานที่ที่มีแสงสว่างน้อย ช่วยเผาผลาญโปรตีนที่อยู่ในร่างกายเพื่อให้เกิดพลังงาน อาหารหมู่ที่สี่ เกลือแร่หรือแร่ธาตุ อาหารประเภทนี้มีมากในผักและผลไม้ชนิดต่างๆ ประโยชน์ของสารอาหารหมู่ที่สี่คือ ช่วยควบคุมความเป็นกรดด่างในร่างกาย อาหารหมู่ที่ห้า ไขมัน สารอาหารหมู่นี้จะได้จากน้ำมันและไขมันจากพืชและสัตว์ ประโยชน์ของสารอาหารหมู่ที่ห้า กรดไขมันที่จำเป็นจะช่วยในการดูดซึมของวิตามิน เอ วิตามิน ดี วิตามิน อี และวิตามิน เค โอ้โห ในหนึ่งวันต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่ แต่หนูไม่ชอบกินผักเลยค่ะ ถ้าหนูกินอาหารไม่ครบห้าหมู่ จะเป็นอย่างไรคะแม่ เมื่อร่างกายได้รับสารอาหารไม่ครบห้าหมู่ จะเกิดการผิดปกติในการทำงานของอวัยวะส่วนต่างๆในร่างกาย เช่น เมื่อไม่กินผัก ร่างกายก็จะขาดวิตามินและแร่ธาตุ ร่างกายจะอ่อนแอ ภูมิต้านทานต่ำ เจ็บป่วยบ่อย ถ้าไม่กินข้าวหรือแป้ง ร่างกายจะไม่มีพลังงาน ทำให้เพลีย เหนื่อย ไม่มีแรง ถ้าไม่กินไขมันหรือน้ำมันพืช ร่างกายก็จะไม่สามารถนำวิตามิน A D E K ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ เพราะวิตามินดังกล่าวละลายได้ในเฉพาะไขมัน ถ้ากินไม่ครบห้าหมู่ติดต่อกันเป็นเวลายาวนาน ร่างกายจะแสดงอาการออกมาด้วยการอ่อนเพลีย ไม่แข็งแรง เจ็บป่วยบ่อย เป็นโรคขาดสารอาหาร ในที่สุดก็อาจเสียชีวิตได้ โห ไม่ดีเลยค่ะ ต่อไปน้องดาจะทานอาหารให้ครบห้าหมู่ทุกวันเลยค่ะคุณแม่
เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาหารหลักห้าหมู่กันไปแล้วนะคะ วันนี้ครูฝนก็มีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ
วันนี้เราจะมาเล่นเกมทายสีผักนะครับผมมีด้วยกันทั้งหมด แปด ข้อนะครับ เกมนี้ไม่มีการบ้านนะครับ น้องๆพร้อมแล้วไปเล่นเกมได้เลยครับ ข้อที่หนึ่งนะครับผมผักข้อใดต่อไปนี้มีสีแดง ให้เวลาคิด เจ็ด วินาทีนะครับผมพร้อมแล้วจับเวลาหมดเวลานะครับผมเฉลยคือข้อขอไข่ ข้อที่สองสีส้ม หมดเวลานะครับคำตอบคือกอไก่ ข้อที่สามสีเขียว เฉลยข้อที่สามนะครับคำตอบคือขอไข่ ข้อที่สี่สีม่วงแดง เฉลยข้อที่สี่นะครับคอควายบีทรูท ข้อที่ห้าสีน้ำเงิน เฉลยข้อที่ห้านะครับคอควายดอกอัญชัน ข้อที่หกสีขาว หมดเวลานะครับคำตอบคือกอไก่กระเทียม ข้อที่เจ็ดสีเหลือง เฉลยข้อที่เจ็ดนะครับผมคอควายฟักทอง ข้อสุดท้ายนะครับข้อที่แปดสีน้ำตาล หมดเวลานะครับคำตอบคือขอไข่
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เกมสนุกไหมคะ ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาหารหลักห้าหมู่กันไปแล้วนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ อาหารหมู่ที่หนึ่งโปรตีนได้มาจากเนื้อสัตว์ นม ไข่ ถั่ว หมู่ที่สองคาร์โบไฮเดรตได้มาจาก ข้าว แป้ง น้ำตาล มัน เผือก หมู่ที่สาม วิตามินได้มาจากพืชผักต่างๆ หมู่ที่สี่เกลือแร่หรือแร่ธาตุจากผลไม้ต่างๆ และหมู่ที่ห้าไขมันได้มาจาก น้ำมันพืชและสัตว์นะคะ ท้ายคลิปนี้คุณครูขอให้เด็กทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ ล้างมือกันบ่อยๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ